สวัสดีครับวันนี้พบกับเกม Seven Knights กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับหอคอยแห่งบททดสอบชั้นที่สองนะครับ หอคอยแห่งบททดสอบนะครับ มันสามารถเข้าได้ที่ข้างๆหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับ โดยคลิกทางขวาตรงนี้ได้เลย แล้วพอเราคลิกเข้ามานะครับ มันก็จะมีให้เลือกตรงนี้ครับ เป็นหอคอยแห่งบททดสอบ ซึ่งการที่จะเล่นหอคอยแห่งบททดสอบนี้ได้มันจะต้องผ่านหอคอยธรรมดาเนี่ย ชั้นหนึ่งร้อยมาก่อน ซึ่งทุกคนสามารถเข้าได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ พอเราผ่านชั้นหนึ่งร้อยมาแล้วอ่ะกิจกรรม หอคอยแห่งบททดสอบครับหรือว่าอีเวนต์เนี่ยมันก็จะเปิดขึ้นมา เราก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลย แล้วถามว่าเล่นได้อะไร เราก็จะเล่นแล้วได้เป็นตั๋วนะครับ ตั๋วเรียกอัศวิน ชั้นละประมาณสอง อ่าเราก็เล่นเก็บสะสมไปได้เรื่อยๆครับ มันเอาไว้เปิดตั๋วฟรี แล้วก็จะมีวันที่รีด้วยครับหอคอยแห่งบททดสอบเนี่ยมันก็จะถูก reset ทุกๆสี่สัปดาห์นะครับ ต่อหนึ่ง season นอกจากนี้นะครับ มันก็ยังสามารถรับรางวัลได้ด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราเคลียร์หอคอยแห่งบททดสอบเนี่ย มันก็จะได้เหรียญตาตรงนี้มา แล้วก็เอาเหรียญตาเนี่ยมาแลกรางวัลได้ครับ ก็จะมีตัวสามดาวกับเพชรนะครับ ทุกๆสิบชิ้น เหรียญตาก็คือตรงนี้ครับ เป็นคล้ายๆเหรียญระดับความยากตอนที่เราเล่น เนี่ยครับ โดยปกติมันจะเลือกให้เราสามเหรียญ ถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นเราก็สามารถกดเข้าไปได้ครับ แต่ว่าช่วงต้นเกมสำหรับครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะยากที่จะเพิ่มเหรียญ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เล่นเท่าที่มันให้มาก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดเรารู้ทริคหรือเทคนิคแล้วเราค่อยไปเล่นอีกรอบหนึ่งก็ได้ เพราะมันค่อนข้างยากจริงๆ โดยหอคอยแห่งบททดสอบเนี่ย มันจะทุกๆชั้นเลขคู่นะครับ ก็จะเจอบอสประจำด่าน ถ้าชั้นเลขคี่เราก็สามารถเคลียร์ได้แบบโดยโดยใช้ทีมทั่วไปที่สามารถเคลียร์ได้ แต่ว่าเราอ่ะมักจะติดอยู่ที่ชั้นเลขคู่นะครับ ก็คือชั้นสอง ชั้นสี่ ชั้นหก ที่ไม่ผ่านสักที แล้ววันนี้นะผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีการผ่านหอแห่ง บททดสอบนะครับหอคอยแห่งบททดสอบชั้นที่สองนะครับ โดยอันดับแรกเลยนะครับ ข้อมูลที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือเป็น skill ของบอสนะครับ บอสเนี่ยจะมี skill สำคัญสำคัญนะครับอยู่สาม skill ก็คือ skill นี้ครับโหมลุกแห่งโทสะนะครับ ก็คือจะทำให้ศัตรูห้าคนของแถวแถวหลังเนี่ยครับโดน damage แรงขึ้นถ้าเขามีจำนวนน้อย หมายความว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยครับ เราก็คือต้องทำให้จำนวนตัวที่อยู่แถวหลังเนี่ยมีจำนวนเยอะมากที่สุด ดังนั้นนะครับผมเลยเลือกที่จะ ตั้งรูปแบบการโจมตีนะครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือยืนหลังสี่คนยืนหน้าหนึ่งคน ซึ่งจะสังเกตได้ว่าผมเพิ่งอัพมาถึงสามสิบเท่านั้นเอง โดยปกติผมจะใช้ เซตนี้ครับ ก็คือหลังให้เป็นแทโอทำ damage ไปเลยคนเดียวหนักๆ แล้วก็ห้าเป็นยืนแทงสี่คน แต่ว่าเทคนิคนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะโดนบอสตีแรงมากๆ ดังนั้นเราจึงต้องเอาตัวหลังมาหลายๆคนครับ เพื่อให้มันหาร damage กัน ต่อมานะครับข้อสองก็คือ มันจะมี buff หมดสตินะครับอัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัญหาเนี่ยเราสามารถแก้ได้ด้วยอีวานครับซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีกันนะครับแล้วเพราะว่ามันเป็นตัวสีม่วงที่หาค่อนข้างง่ายเหมือนกัน ก็ใช้อีวานแก้แล้วก็หมดปัญหานี้เลยครับ แล้วก็ skill นี้ skill นี้ก็เหมือนกันครับ skill ที่สองก็คือความโกรธเกรี้ยวของมังกร มันจะทำให้คนที่ยืนอยู่แนวหลังเนี่ยครับได้รับความเสียหายแรงขึ้นถ้ามีคนจำนวนน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเรายืนอยู่สี่คนก็ จะไม่ค่อยโดน damage นะครับก็คือจะโดนแบบ damage เบาลง ต่อมานะครับมาดู passive ของมันบ้างนะครับ passive ของมันเนี่ยก็จะทำให้ตัวที่ยืนอยู่แถวหน้าเนี่ย โจมตีไม่เข้า ก็คือจะลดพลังโจมตีของเรานะครับแล้วก็ลดพลังป้องกันแล้วก็ลดปริมาณความเสียหายของเรา หมายความว่าเราจะตีมันไม่เข้าแล้วเราก็จะบางลงเพราะฉะนั้น ตัวที่ยืนแถวหน้าเนี่ยผมแนะนำให้อ่าเป็นตัวที่ อ่าอึดหน่อย อึดสักนิดหน่อยครับเพื่อให้มันไม่ตายง่าย อ่าอันนี้คือความสามารถของบอสนะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องจัดนะครับก็คืออันดับแรกก็จะเป็น นี่ครับรูปแบบการโจมตีต้องเป็นยืนหลังสี่หน้าหนึ่งนะครับจะช่วยให้เราโดน damage เบาลงมากๆจากตัว damage แถวหลังแล้วก็หน้าหนึ่งก็คือเอาตัวที่ไม่มี damage ยืนก็ได้ครับ ก็ต่อมานะครับอย่างที่สองที่ต้องมีเลยนะครับก็คืออีวานครับ อีวานเนี่ยมันจะมี skill นี่ครับเป็น passive ก็คือจะคุ้มกันการหมดสตินะครับซึ่งป้องกัน skill ของบอสทำให้เราไม่ติด stun นั่นเอง ต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้และผมคิดว่าจำเป็นมากๆเลยก็คือลาเชลนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับผมจัดเซตแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าใช้ตัวอื่นแทนทั้งตัวเพิ่ม damage อ่าตัว heal หรืออะไรแบบนี้ครับมันทำให้ตัวทำ damage ของผมซึ่ง คือแทโอตาย พอแทโอตายเสร็จมันไม่มีตัวทำ damage สุดท้ายเราก็จะไม่ผ่านบอสครับ ถามว่าทำไมถึงใช้ลาเชลมาช่วย ที่ผมใช้ลาเชลมาช่วยนะเพราะว่ามันมี skill นี้ครับเปลวไฟลุกโชนซึ่ง skill เนี่ยมันทำให้ นี่ครับ ลดพลังโจมตีของบอสนะครับแล้วก็ ลดปริมาณความเสียหายที่บอสสร้างต่อเรานะครับมันจะทำให้ อ่าบอสฆ่าเรายากขึ้น ปกติครับผมจะโดนบอสสอง skill แล้วก็อาจจะตีธรรมดาแล้วก็ตายเลยฮิวไม่ทันครับเพราะว่าแทโอผมเนี่ยใส่ของ สาย damage ล้วนๆเลยพลังป้องกันก็ไม่ถึงพันครับมีแต่ damage เอช พี ก็ หกพัน เองเพราะฉะนั้นเขาตายง่ายมากๆต่อมานะครับสำหรับตัวที่เหลือนะครับตัวที่เหลือเนี่ยผมใส่เซต เอาชีวิตรอดหมดเลยอันนี้เป็นเซตบล็อกนะครับ เซตบล็อกออฟก็อาจจะเป็นออฟ เอช พี อีวานก็เป็นตัวถึกอยู่แล้วนะครับก็ใส่เซตบล็อกเหมือนกันผมก็ใส่เซตพลังป้องกันให้เขาเซตบล็อกใส่พลังป้องกัน เพื่อให้เขามีเกราะแรงๆนะครับต่อมานะครับก็คือเป็นตัวลีน่านะครับลีน่าผมใส่อ่าเซต เอช พี ให้เขาเพราะว่าผมไม่ได้เอาไปลง พี วี พี นะผมเอาไป ลงด่านก็จะทำให้เขา heal เพื่อนที่แรงมากๆ ส่วนลาเชลนะครับ ลาเชลเนี่ยจริงๆมันก็มี damage ผมสามารถเอาไปยืนหลังก็ได้ แต่ว่า damage หลักจริงๆมันจะอยู่ที่แทโอครับ เพราะฉะนั้น ยืนตรงไหนก็มีค่าเท่ากันครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ผมก็ใส่ เอช พี ให้เขา หรือว่าใส่ที่แบบอาจจะ เอช พี กึ่ง damage ใส่เซตบล็อกให้เขานะครับ ซึ่งอัตราบล็อกจริงๆก็ไม่ได้เยอะเลย แต่ว่าตัวเนี้ย ขอแค่ไม่ตายก็โอเคแล้ว แล้วก็ยืนคอย skill นี้ skill ลด damage ให้เรื่อยๆครับ ต่อมานะครับมาดู loop skill กันบ้างนะครับ loop skill ที่ผมใช้เนี่ยอ่าเราจะดูที่จอง skill ล่วงหน้านะครับ มันจะจองได้สามอันนะครับ ในเกมเราก็ต้องกดเองอยู่ดี ตอนนี้ผมจะแนะนำเพื่อนๆก่อน loop skill ที่ใช้นะครับผมก็ของลาเชลนะครับลาเชลเนี่ยผมจะใช้ skill นี้เป็นหลักนะครับเปลวไฟลุกโชนก็คือ skill ล่าง มันจะทำให้ลด damage ของศัตรูนะครับ ทุกครั้งที่มัน cooldown เสร็จนะครับ ผมจะกดใช้มันทันทีเลย ซึ่ง buff ที่ติดกับหัวบอสอะครับกับ skill การ cooldown ของมันอะจะเวลาใกล้ๆกัน เพราะฉะนั้นถ้ามัน cooldown เสร็จนะครับ เราก็กดใช้เลย แล้วก็บอสมัน stack บอสเนี่ยก็อาจจะเหลืออยู่อีกหนึ่ง stack ก็คือใกล้จะหมดนั่นเอง ต่อมาครับหลังจากที่เราใช้ skill นี้นะครับ เราจะเน้น สาม skill นี้นะครับ เป็น skill ช่วยเหลือแท เป็น skill ช่วยเหลือแทโอนะครับ ไม่ให้แทโอตาย ก็คือจะเป็น skill heal แล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหาย จริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจเพิ่มปริมาณความเสียหายนะ ผมสนใจ heal มากกว่า ครับ แล้วก็เป็น skill โล่ของ อีวานนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น skill heal ด้านล่างของ ลีน่านะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่เราใช้ skill แรก เราจะมาดูลำดับการใช้ skill กัน ลำดับการใช้ skill เนี่ยครับ ผมก็จะให้ดู cooldown ก่อนนะครับ cooldown เนี่ยของตัวยูอิมันจะ ร้อยยี่สิบสี่ วิ ของตัว อีวานนะครับจะ ร้อยสิบสี่ วิ ซึ่งอีวานเนี่ยจะเท่ากับลีน่านะครับที่เป็น ร้อยสิบสี่ วิ ดังนั้นนะครับ พอผมใช้ skill นี้เสร็จเสร็จนะครับ ผมก็จะใช้ skill โล่ของอีวานแล้วก็ skill heal นะครับ อาจจะสลับกันให้มันสาม skill เนี่ย cooldown เสร็จ ต้องมี skill ใด skill หนึ่งที่ใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ วนกันไปโดยผมจะเริ่มใช้ skill จากตัวที่ skill ที่มัน cooldown น้อยๆก่อน นั่นก็คือของอีวานแล้วก็ของลีน่านะครับ อาจจะเป็น skill ไหนก็ได้ แต่อีวานเนี่ยมันเป็นการ ใส่โล่ขึ้นมาทันทีเลย ก็คือการันตีว่าไม่ตายแน่ๆ เพราะฉะนั้นผมก็คงจะเลือกจากอีวาน แล้วก็อาจจะสลับไปทำ damage บ้าง พอพอโล่อีวานใกล้หมดนะครับ เราก็อาจจะมา heal แล้วก็ทำ damage อีก แล้วก็อาจจะมีลดเกราะผสมกันบ้างนะครับ แต่ส่วนพวกลดเกราะ ลดเกราะพวกนี้ครับ แล้วก็เพิ่ม damage ผมไม่ค่อยสนใจ เพราะว่าถ้าเรารักษาตัว damage ของเราให้มันมีชีวิตรอดมาได้เนี่ย มันก็เพียงพอที่จะจบบอสได้แล้วครับ ดังนั้นปัจจัยหลักของเราคือลด damage แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้สาม skill นี้กดใช้ได้อย่างต่อเนื่อง ส่วน skill ที่เหลือถือว่าเป็นของแถมไปครับ และเราก็วน loop อย่างเงี้ยครับจนผ่าน เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เราไปเริ่มกันเลยครับ ลดความเสียหาย เราโดน skill หนึ่ง skill นะ แต่เลือดเรายังเต็มอยู่ ทำความเสียหายกลับ เพราะเรายังทนไหว แล้วก็มันลดความเสียหายไปแล้ว จังหวะนี้เราอาจจะต้องโล่ก่อนนะ เพราะ skill เขาจะ cooldown เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้โล่ของเราเพื่อรับ skill เขานะครับ ทีนี้เราก็มา damage ต่อ จะสังเกตว่าเนี่ยผมมีตัว damage แค่เป็นแทโออยู่ตัวเดียว แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ heal เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรับ damage เขาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ buff ลด damage ยังอยู่นะครับ เราก็ยัง heal ได้อยู่ แล้วก็โดน damage ทีหนึ่ง น่าจะไม่ตาย แล้วก็จะลด damage เขาอีก เขาติด buff ลด damage แล้วนับห้า turn ระหว่างนี้เราก็ heal อีกหนึ่ง skill แล้วก็ทำ damage ไปแล้วครับ เสร็จแล้วระหว่างนี้เรา ค้างอ่ะ เรากดลด buff เข้าไปได้ โอ้เกิดอาการ lag นิดหน่อย แต่น่าจะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใส่เกราะก่อน เราต้องประคองไม่ให้แทโอเราตายครับ เพราะเขาบางสุดเลย
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
แล้วก็ให้เขาทำ damage ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ buff ลด damage มาแล้ว เราก็ใช้ ลด damage ใส่เขาก่อนครับ ก็ทำ damage แล้วก็ตามด้วย heal เดี๋ยว skill หนึ่งเขามาแล้วนะ แต่ว่าเรายังมีเกราะอยู่ ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แถมเขาติด buff ลด damage ด้วย ไม่น่าจะตาย แล้วเราก็ฮิวฟื้นขึ้นมาขึ้นมา
เพลงแห่งการรักษา
พอฮิวฟื้นขึ้นมาอีกเสร็จ ระหว่างนี้เราทำ damage ได้ skill damage มาเราก็ใช้ไปครับ
พายุทมิฬเอ๋ย
แล้วก็เรามี buff heal อีกเราก็ใช้รอเลย ระหว่างนี้เราอาจจะลดเกราะเขาก็ได้หรือว่าจะลด damage เขาก็ได้ไอ้ลดลดเกราะเขาเหมือนกัน ได้เหมือนกันทั้งคู่ จะสังเกตว่า skill จะสังเกตว่า skill กันตายนะครับ cooldown ร้อยสิบสี่วิ แล้วก็ skill heal ก็ร้อยสิบสี่วิ อ่า ส่วน heal ตัวนี้จะเป็นร้อยยี่สิบสี่วินะครับ ลด damage อ่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราจะต้องประคองเนี่ยสาม skill เนี่ยที่คอยช่วยเหลือเราไม่ให้แทโอเราตายเนี่ย ให้ให้มันใช้งานได้ตลอดเวลาครับ แบบอย่างน้อยผลของ skill ใด skill หนึ่งให้มันติดไว้ เพื่อที่จะไม่โดน burst ตายในทีหรือสองที เพราะแทโอเนี่ยมันค่อนข้างจะบางมาก แต่ว่ามันมี damage ที่รุนแรง ส่วนตัวอื่นอ่ะผมใส่เป็น เซตถึกให้มันนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยตาย แต่นี้เราโดน skill ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีเกราะอยู่ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็ทำ damage เขาไปหนึ่ง skill ตามด้วย heal ครับ พอ heal เสร็จเราก็ตามด้วย damage ต่อของแทโอครับ แล้วก็พอลด damage มาเราจะต้องโฟกัสว่าให้เราได้ใช้แบบลด damage ตลอดทุกครั้งที่มัน cooldown มา เพราะ skill เนี่ยครับคือ key สำคัญเลยที่จะทำให้เรารอดตายนะครับ ไม่งั้นเราจะโดน skill มันประมาณสองทีตายเลย ซึ่งมันจะตายไวมากๆ พอเราลด damage เขาเสร็จ อันนี้ยังติด buff heal ของตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็เรามี heal อีกแล้วก็ heal ไปเลย มันก็จะค่อยๆ regen นะ ผมไม่ค่อยสนใจ buff damage ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้มีทั้ง heal แล้วก็ปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้น แต่ปริมาณความเสียหายเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจ ผมสนใจแค่ทำยังไงให้แทโอเราไม่ตายมากกว่า ทำยังไงให้ตัว damage ของเราไม่ตาย แล้วระหว่างนี้ครับ เราสามารถกด skill นี้ skill skill เขาจะมาแล้วครับ เราก็อาจจะกด skill โล่ก่อน
ไม่ยอมให้ขาด
เพื่อรอรับ skill หนึ่งที่เขาจะมาครับ แล้วพอเขา skill มาปุ๊บเราก็จะมีเกราะในการรับ damage แล้วก็ระหว่างนี้เราก็สามารถ skill เขาได้ แล้วก็อาจจะกด heal ตามมาอีก พยายามประคองเลือดมันไม่ให้ตาย อันนี้คือ key สำคัญเลยนะครับในการผ่านด่านนี้ แล้วก็ลด damage ผมอาจจะกดลด damage ก่อนนะครับ แล้วค่อย heal เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังมีเกราะอยู่นิดหน่อย แล้วก็ เราโดน buff ลด damage แล้วแทโอเราไม่น่าตาย นี่ขนาดโดนเราเราได้ลด damage เขาไปแล้วนะครับ แต่เราก็ยัง heal มาได้ แล้วระหว่างนี้ก็ damage ไปอีก skill damage ผมจะมีแค่สอง skill เท่านั้นเอง แล้วก็คอยลด damage แล้วก็ยื้อชีวิต ลด damage skill นี้แล้วก็ยื้อชีวิตแทโอไม่ให้ตายครับด้วยสาม skill นี้ แล้วก็ค่อยๆทำ damage ไป ระหว่างนี้เราก็ heal มาอีกแล้ว
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
พอพอฮิวเรามาเราก็กดฮิวครับ แล้วก็ตามด้วยโล่ ตามด้วยลด damage ถามว่าทำไม skill damage ของแทโอมาแล้วผมยังไม่ใช้คือผมอ่ะเน้นทำให้แทโอเราไม่ตายมากกว่าครับยืนไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเขาก็จะจัดการได้เอง เพราะลำพังตีธรรมดาแทโอก็ก็มี damage พอสมควรนะครับ สามพัน อันนี้เราลด damage เพื่อให้เขาทับโจมตีเราเบาขึ้น ถ้าแทโอไม่ตายครับหรือว่าตัว damage ถ้าไม่ใช่แทโอเป็นตัว damage ตัวอื่นที่มันมี damage ครับแค่ประคองให้เขาไม่ตายมันก็จะสามารถจบด่านนี้ได้แหละครับ ระหว่างนี้เราอาจจะ heal ก็ได้ครับ เพราะเราโดน damage นิดหน่อย อันนี้ผลจากการลด damage ยังอยู่นะครับทำให้มันโดน damage ไม่ค่อยแรง เดี๋ยวเรา heal ไปเสร็จปุ๊บ ต่อไปอาจจะเป็นฟีนิกซ์ครับลดเกราะเขาก็ได้ ตอนนี้นะครับทั้งสาม skill เรายังติดผลอยู่แต่ว่า ทั้งสาม skill เรายัง cooldown อยู่แต่ว่าผลของ skill heal มันยังอยู่นะครับมันเลยทำให้ไม่เป็นไร แล้วก็ลด damage มาพอดี อาจจะผมอาจจะเลือกใส่เกราะก่อนนะครับเพราะว่าเลือดมันเหลือค่อนข้างน้อย อาจจะได้เหมือนกันนะ จะลด damage ก่อนหรือเกราะก่อนก็ได้ ขอแค่ยังไงก็ได้ให้ให้เขาไม่ตายพอตัว damage ของเรา พอเรา skill ช่วยเหลือเสร็จปุ๊บเราก็ skill damage ไปครับ นี่อันนี้เขาโดนทั้งลด damage แล้วก็มีเกราะไม่เลือดไม่ลดเลย เรียบร้อยครับและสุดท้ายเราก็ผ่านด่านนี้มาได้ครับอย่างไม่ค่อยยากเย็นเท่าไหร่ แม้เราจะใช้ turn ไปถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ turn นะครับเกือบมันมันใช้มันมันห้ามเกินสองร้อย turn แต่เราใช้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ turn ซึ่ง ถือว่าโอเคนะครับที่ที่เราผ่านตรงนี้มาได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ ผมลองมาหลายทีมแล้วมันก็ไม่ผ่านสักทีจนผม เลือกใช้ เนี่ยครับ เลือกใช้ลาเชลมาช่วยจาก skill สำคัญก็คือ skill เนี่ยลดความเสียหาย ได้ skill นี้มาช่วยเลยเพราะก่อนหน้านั้นใช้หลายตัวมากๆทั้งเพิ่ม damage ก็ damage ไม่ทันแล้วก็ ทั้ง heal ก็ heal ไม่ทันเหมือนกันเพราะว่าโดนฟาดแรงมาก ก็เลยต้องใช้เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ผ่านมาได้ครับ และสำหรับใครที่ไม่มีราเชลหรือแทโอเหมือนกับผมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวอื่นที่มาลดความเสียหาย แล้วก็เอาตัวอื่นที่มี damage มาเล่นแทนแทโอก็ได้นะครับ และสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ และอย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ